อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมณขณะนี้ครับผม
มา เขาก็เลยบอกให้
นำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ
ที่หนึ่งก็ เยอะจนป่านนี้ก็ยังไม่มาเลย
เอาเราจะมาดู
ใช่ตรงที่ไปกินสองตัวตรงนี้ 5,500
แมคโคร อีกคันหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ยังตามหากันอยู่ครับ
เสีย ผมซื้อตัวละ 6,000
ตามหาน้องใหม่ทีมงานโทรหนึ่ง
ใช่ไม่เป็น
นะครับ
มันจะเร็วและเสียงมันจะไม่โหลดเขาก็บอกว่ามันจะโหลดหน่อยนะเดี๋ยวถ้าเกิดได้ของมาปุ๊บเขาจะมานั่นให้ผมมาเซ็ตให้ใหม่อย่างนี้นะ
เดี๋ยวผม
เล่มทะเบียนหมดครับ YN10 Super เครื่องนี้ไม่มีกินมันเครื่องอาทิตย์หนึ่งไม่ต้องเติม แต่จะมีรั่วตรงขาเร่งนิดนึง ไปดูได้เลย ไปไหน
ไอ้ป๊อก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 เนี่ย มันดังอย่างนี้เหรอ
ตั้งอย่างนี้ตั้งแต่ซื้อมาแล้วเป็นอย่างนี้แหละใช้เป็นปีที่ไหน
เหรอ
มันอย่างนี้สายใจครับ
อ๋อ
สายไอ้ สายตาวตายนะ สายตะเล่น ไม่เป็นไรถ้าตะเล่นผมทำให้ เนี่ย
นี่ครับอันนี้
ก็ถึงว่าเสร็จงานนี้จะเอาเข้าบ้านกูจะไปทำตัวนี้ด้วย นั่นเองไม่มีอะไร
โอ้สายแตก
ครับ เพิ่งจะแตกนะผมจะเอาให้จบงานก่อน ผมพูดตรงๆเลยแต่นี่ผมเข้าก็ไม่ตีอันนี้ผมไม่เอาหรอก
นี่ครับตอนนี้ก็เท่าแก่ก็
อยู่เกินครับ สามคันบริหารคนเดียวไม่ไหวแบบต้องคนกับแฟนวิ่งทั้งวันเลยเนี่ย
บอ
เลี้ยงวัวที่บ้านอีก
สามคัน
สามคันตอนนี้อยู่สาม
อ้าวแล้วอีกคันหนึ่งคือรวมคันใหม่ใช่ไหม
ใช่
เป็นสาม
เป็นสาม
ก็คือ แล้วอีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่งอยู่กับเชิง
อ๋อแบ่งทีมเลย
ครับหกล้ออยู่นู่นหกมันนี่หกผมต้องวิ่งเข้าสามเวลานะ
อ๋อ โอ้อยู่นู่นหกอยู่นี่หก
ครับ
หกล้อหกล้อเรารถรวมพี่
หกล้อผมอีกสามคัน
อ๋อไอ้โรบอคอปใช่ไหม
เดก้าทีนี้เดก้ากับร็อกกี้อยู่นู่นอยู่ร็อกกี้
อ๋อ
ทีนี้เดก้า
โอ้ที่วิ่งออกไปอะนะ
ใช่ใช่เดก้า
ที่คันสีฟ้านะ
น้ำเงินน้ำเงิน
เออสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินคันแรกที่วิ่งออกไปเลยอะ ผมเห็นอะ
ครับอีซูเดก้านั่นนะของผม
ครับครับผม อืม นี่ครับ
ก็นี้
ฮะโอ้ยทำไมล่ะเนาะ
บ้านแฟนผมก็อยู่นี่แหละบ้านแฟนผมอยู่โคกใหญ่นี่แหละ
เออ นี่
ร้านผู้ใหญ่บ้านร้านแฟนผม
บ่
อยู่โคกใหญ่อะ
เออ
ใช่ใช่ เป็นร้านผู้ใหญ่บ้าน
เออ
โคกใหญ่ ก็เป็น
อ๋อนี่บ่ อ๋อคนบ้านโคกใหญ่
ลุงอยู่นู่น
นี่ก็จะได้กลับไปบ้านโคกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่
ผมให้พี่กล้วย พี่กล้วยจะเป็นนายให้
ชื่ออะไรนะผู้ช่วยน่ะ
ช่วยอะไรวะ ที่แกมีรถเกี่ยวอ่ะ
ผู้ช่วยอะไรนะลืมชื่อแกที่ ลูกพี่ลูกน้องแกมีผัวฝรั่งอ่ะ
อ๋อยายไพไหม
เออ ยายไพยายปู
ปู
ปูที่บ้านตรงทางเข้ามาที่มีผัวฝรั่งอ่ะถ้ามามันจะอยู่ซ้ายมือบ้านเขา
ไอ้ปู
อ่ะตอน
อ๋อเพิ่งไปบ้านโคกใหญ่มา
ใช่เพิ่งออกจากบ้านพวกใหญ่แต่ต้องกลับไปทำอีกยังไม่เสร็จเพราะว่ามันวิ่งไม่ได้
อ๋อตอนเนี้ยนะ
ใช่เละเทะตุ้มเบ้ไปหมดอ่ะ
อ๋อ อ๋อเห็นแม่บอกอยู่ว่าแม่ถมที่
ครับ
หน้ารถมั้งบ้าน
ไอ้นั่น
บ้าน
เป็น อ่ะสวัสดีครับ มาเข้ามาลูกเพ่เข้ามา อ่านว่าอะไรนั่นน่ะ รถไถซิ่งบอกสายชิว อ่ะตักเท่าแกตัก เท่าแกตักเด่นเร็ว รถมาแล้ว อันนี้เสียตีนขึ้นรองแล้วครับ โอ้เสียงเครื่องยังหวานอยู่เลย
เครื่องมันเพราะครับเครื่องมันดีมันไม่กินน้ำมันมันไม่กินน้ำมันเครื่องนะ
เอา ถอย
ไปบอกพี่น้องอ่ะ
โอ้โห นี่ครับไปหาตั้งกงตั้งไกล ผลสุดท้ายแล้วจะมาได้ใกล้บ้านหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเดากันดูอีกเช่นเคย พี่น้อง FC ก็ลุ้นเหลือเกินนะครับ ว่า คันไหนจะได้ไปเป็นน้องใหม่ทีมงานโทรหนึ่ง ผมก็ยังลุ้นเลยครับ ไปจนเหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับวันนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาดูรถ ที่อยู่ใกล้บ้านเรานี่แหละ นะครับ SK 200ครับซูเปอร์ หรือที่เขาเรียกกัน Mark X นะ
พี่ครับ
Mark Six พูดผิดครับพูดผิด Mark Six อันนี้ Mark Six ครับถ้าเป็น Mark X นี่จะเป็นรุ่นของสาวลักครับ โอ้เท่าแก่เรายังไม่คุ้นมือยังไม่เข้ามือดีเท่าไหร่ ติดกิ่งไม้ด้วย ของแพงเขาด้วยครับนี่ของแพงด้วย เพราะว่าทุกวันนี้ใครๆก็ปลูกต้นไม้ ระบบไฟสวิงยังดีอยู่เลยครับยังยิบเลย
ไปติดทุกดวงครับ
ไฟติดทุกดวงด้วย
แต่นี่ตัวนี้น่าจะ ใช้กาวผ่าน
อ๋อหมอบตัวนี้หมอบไว้ก่อน <laughs> โอ้ บุ้งกีแน่นเปี้ยเลยอ่ะ ไม่มีเสียงเลยเนาะ เนี่ยขนาด จิกลงเงี้ยปกติต้องได้ยินเสียงบุ้งกีแล้ว แน่นอนแน่นอน ปกติมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอันนี้บุ้งกีแน่นเปี้ยเลยครับ
รถดูแลดีครับไม่ต้องห่วง
รถ สามคันเนาะ
เครื่องน้ำเครื่องเพิ่งจะถ่ายไปได้10 กว่าวันเอง
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย
ครับหลังปีใหม่ประมาณสัก
นี่ครับ เจ้าของรถบอกว่าดูแลไม่ไหวครับมีตั้ง3คันไม่ใช่ว่าทำไม่ไหวนะ
10 วันได้ครับ
มันมีหลายคันเกินเพราะว่าเพิ่งไปเอา130SH 130นะครับ PC
ดี
ครับ หรือจะเรียกอย่างนึงก็ เจ้าโม่นะ
ไม่ใช่ครับ M Zero ของโคมสุอ่ะ MO อ่ะ
อ๋อ
โคมสุครับ
ถ้าเป็นไอโม่มันจะเป็น SH นะครับแต่ถ้าเป็นโคมัตสุมันจะเป็น PC
ครับ
เออใช่
ตัวนี้เป็นตัว MO ตัว M Zero อ่ะ
อ๋อเอา M0 มาเลยแกะกล่องเลยใช่ไหมครับ
ครับ แกะกล่องครับตัวเดียวกับไอ้แก้วสง่านั่นแหละ
โอ้ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
โอ้ยของเสียบอล
ครับ
นี่
ตัว MO M Zero
เพราะว่าเสียบอลก็เอาของโคมัตสุมาครับ โอ้ย นี่จะย้ายไปลงบ่อตรงปากทางทีนี้ โอ้แต่วิ่งไกลเหมือนกันนะถ้าวิ่งจากตรงนี้ออกไปนะ กว่าจะ ออกไปด้วยออกไปได้นี่ร่วมกิโล ไม่แปลกใจแล้วทำไม250อ่ะแล้วเอารถอะไรรถน้ำกับรถเทรลเลอร์บ่
มี10 ล้อใส่ถังน้ำ6 ล้อใส่ถังน้ำจอดอยู่ปากทางนั่นแหละ
อ๋อ
สละ6 ล้อคันหนึ่งเลยครับ
เอารถดำ6 ล้อเราใส่ถังเลย เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน นี่ครับตอนนี้ก็ยืนอยู่กับเท่าแก่แมคโครแมคโคร ตอนนี้ก็เสียตินเดินรถขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้ก็วอร์มเอววอร์มเอวเพราะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ถนัด แล้วปกติใครขับพี่ เสื้อลายเนี่ยบอก
ครับ
อ๋อ มือสังหารเรา <laughs> อ๋อไม่ได้ไปเก็บงานแถวนู้นเลย แถวโคกใหญ่อะไรไม่ได้ไปเลยบอก
มันงานที่นี้ตอนนี้ทำไม่ทัน
เออ ปกติแล้วรถบ้านอยู่ไหนพี่
บ้านผมอยู่ปราสาทนี่
อ๋ออยู่ปราสาทนี่เหรอ
ข้างสภ.ปราสาทเดี๋ยวตรงไปซ้ำ
อ๋อนี่ครับตอนนี้ก็ เสียตินให้ ทาง โซเฟอร์แมคโครตัวจริงเสียงจริงขับ ลองให้ดูครับ นี่ตัดออโต้ใช่ไหมครับ
ตัดทำ
อืม ตัว
ทุกอย่างคือใช้ได้หมดอ่ะคุยง่ายไป
อืม อันนี้เดินเบาไปครับ
ใช่เดินเบาไปว่า2,000นะรอบ 2,000
รู้เลย อืม
ครับเขาก็บอกเหมือนกัน
ครับนี่เดินมา
เขาก็บอกผมว่าเดี๋ยวใส่เสียโทรหาผมซื้อ12,000ตัวละ6,000ซื้อมาศูนย์มาใส่เลย
อืม ครับ
ทำไมวะเฮ้ย
นบเตี้ยบ้าน จอดอยู่บ้านเดี๋ยวจะเนี่ยย้ายพรุ่งนี้ตอนเช้าจะมาลงปากทางนี่แหละ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็
อืม
ขุดตรงนี้เสร็จก็โค่นต้นไม้สี่ต้นก็ผมจะเอากลับบ้าน
โอ้โค่นต้นไม้สี่ต้นด้วย
เนี่ยตัวเนี้ย1 2 3 4
อ๋อนี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห โอ้ถ้าเป็นกลางวันนี่ถ้า
ก็ว่ามันน่าจะช่วงประมาณพรุ่งนี้น่าจะ
แจ๋วเลย
กลางวันเนี่ยตอนนี้ผมไม่ทันนะผมจะต้องไป
ใช่อันนี้ก็จอดก็ขึ้นมาจอดนี่ใช่ไหม
จอดตรงนี้แหละเดี๋ยวมีคนเฝ้า
อัน นี้คนเขามานอนอยู่ใช่ไหม
นอนอยู่ห่าง
อ๋อ
มาเดี๋ยวหกล้อนอนนี่เนี่ย
หกล้อก็กลับมานอนนี่หมด
ครับ
อ๋ออันนี้กำลังเข้ามากันเนี่ย
หลักน้อยนะห้อยหน่อย
เอาแล้ว
ทางน้อยข้างบอกว่า
คันนี้ นอนบ้านบ่นี่หกล้อนี่ บ่แต่ว่าอ๋อใส่ดินออกไปเฉยๆ ปะโท ในหน้ายังรออยู่บ่นี่ โอ
รถผม้เขาเอาไปทีครับเขาขับไปแล้วรถผมเขาขับไปแล้ว
ฮะ นี่บ่เสียแซก
แชมป์ครับ
เสียแชมป์ เห็นแล้ววิ่งออกไปนั่นน่ะ
ครับ
นี่พี่เห็นตั้งแต่ในคลิปเสียวุฒิแล้ว
อ๋อ
นี่ครับ พื้นที่ครับคนพื้นที่คนพื้นที่ช่วงนี้ดังนะเราอ่ะ <laughs> ออกช่องใหญ่ด้วย
ดังที่ไหนครับ
นี่ใครที่ได้ออกช่องพี่วุฒิอ่ะดังหมดแหละ นี่ครับผม เรามาเจอตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็เท่าแก่ตกลงกันอยู่ครับ สองเท่าแก่จะเอากันยังไงก็ไม่รู้เด้อพี่น้อง นี่ฮะให้ดูแบบเต็มๆนะครับให้ดูเต็มๆนอนหมดทุกคันบ่ รถดำอ่ะ
นอนแค่สองคันครับ
นอนสองคันเองโอ้ยเหงาเลย แล้วโชเฟอร์แมคโครไปนอนไหนนอนบ้าน โอ้ นี่ครับ ส่
ไหนนอนบ้านครับ
วนรถดำนอนนี่สองคัน
หน่อยร้อยเตอร้อยนั่น
คันไหนนอนคันนี้บ่
ครับ
คันนี้กันนี่
คันนี้กับแชมป์ครับ
กับแชมป์โอ้
คันนี้นอนคนเดียวก็ได้ครับคันนี้นอนคนเดียวก็ได้
บ่ นี่ อันนี้เราอยู่ที่ปราสาทครับอันนี้บ้านอะไรไม่รู้
บ้านเซโกงครับ
บ้านเสกอง
ครับ
เมื่อกี้นู่นแล้วไปตาม GPS พาไปนู่น ตะวันออกวัดนู่นตายแล้ววะ ที่ไหนได้ พอเสียแชมป์บอกโอ้โหจากที่ GPS จะจับจุดให้มาอีก2 กิโลเลย
เชื่อไม่ได้นะครับ
โอ้ตายจะบอกกันเข้าวัดเฉยเลย GPS ครับพี่น้องสิรินี่ไม่ได้เรื่องเลยสิริจะไปฟังเทศซะแหละ นี่ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราล่องกันมานานแล้วล่องมาไกลแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มารอฟังผลพรุ่งนี้แล้วกันนะพรุ่งนี้หรือมะรืน รู้ผลแน่นอนว่า เท่าแก่เรา จะจบหรือไม่จบครับอันนี้หลังจากที่เราพลาดมาแล้ว2คัน พลาดมา2คันแล้วครับอันนี้บอกเฉลยแล้วนะครับเฉลยแล้วหลังจากอุบไว้ตั้งหลายวัน ก็ พลาดมา2คันแล้วนะครับก็คือ เจ้าโค เอ้ยเจ้า ซู เจ้าซูครับซูมิ นะ หรือเจ้าโม่ที่เราเรียกกันเล่นนี่แหละ กับSK 140 Super X นะครับเราหลุดมาแล้วไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องมาลุ้นกันว่าคันนี้จะได้ไปเป็นน้องใหม่ทีมงานตัวหนึ่งหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วก็ฝาก ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่ รอฟัง คำตอบนะครับว่าจะได้คันไหนมาอยู่กับทีมงานโทรหนึ่งกันแน่คันนี้ก็สวยครับสวยระบบเต็มทุกอย่างเลย นะครับ การทำงานก็ถือว่าผ่านครับเท่าแก่บอกว่าผ่านเลย นะครับแต่อยู่ที่ราคาครับเขาจะตกลงกันได้ เท่าไหร่หรือจะยังไงค่อยว่ากันมาติดตามกันทีหลังเด้อ bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับทีมงาน เสี่ยแชมป์ครับ ไม่รู้ทีมงานชื่อทีมงานอะไรผมก็ไม่รู้นะ
พอเจริญทรัพย์
พอเจริญทรัพย์ เอ๊ะพอเจริญทรัพย์บอก
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญก็กดกระดิ่งนะเป็นสัญญาณเตือนไว้นะ จะได้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงไปให้ชมกันครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ กับทีมงานพอเจริญทรัพย์ครับผม